กินเจ็ดสิ่งนะครับมาตั้งเลี้ยงพระโคแล้วครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ติดตามเรื่องของคำพยากรณ์พร้อมๆกันนะครับ
ซึ่งจากพระโคนะคะ หลังจากที่พระโคนั้น มีการเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งไปแล้วค่ะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ โหรหลวงจะได้มีการถวายคำพยากรณ์ค่ะ
ของกินเลี้ยงพระโคเจ็ดสิ่งนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าขออนุญาตกล่าวอีกรอบหนึ่งสำหรับการเสี่ยงทายผ้านุ่งแต่งกายของพระยาแรกนาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจัดขึ้นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเรียง ผ้านะครับให้พระยาแรกนาตั้งสัตยาธิสถาน หยิบขึ้นมาครับ หากหยิบได้ผ้าผืนใดก็ให้นุ่งผืนนั้นทับผ้านุ่งผืนเดิมอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเตรียมออกแรกนานั่นเองสำหรับปีนี้พระยาแรกนาหยิบได้ผ้าห้าคืบครับ มีคำพยากรณ์ว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดีข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์พลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีครับ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ดิฉันขออนุญาตยกกระแสพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อครั้งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการโคกภูแลจังหวัดนราธิวาสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ความว่า ข้าวต้องปลูก เพราะอีก ยี่สิบ ปีประชากรอาจจะเป็น แปดสิบ ล้านคน ข้าวจะไม่พอ เราจะต้องซื้อข้าวจากต่างประเทศ เรื่องอะไร ประชากรไทย คนไทยไม่ยอม คนไทยต้องมีข้าว แม้ข้าวที่ปลูกในเมืองไทย จะสู้ข้าวที่ปลูกต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องปลูก และนี่จึงเป็น พระราชประสงค์ของพระองค์ท่านนะคะ ที่ทำให้เกิดแปลงนาทดลองในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา เพื่อที่จะเป็นสถานที่ในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ถั่วและพืชไร่พันธุ์ดี รวมถึงพันธุ์ข้าวในวันนี้ที่มีการนำมาใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ก็มาจากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาด้วยค่ะ
ครับ
Television Pool of Thailand welcomes you to the live telecast of the Royal Ploughing Ceremony to be held at Sanam Luang Ceremonial Ground, Bangkok. His Majesty the King graciously presides over this significant event, which together with the Royal Cultivating Ceremony is aimed at bringing auspiciousness and abundance to the nation's crops. For people in Thailand, you can watch this program narrated in English if your television set has a dual language system, or on the thai news dot p r d dot go dot t h website, the Facebook N B T World, and the P R D W E O T T platform.
พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั้นเป็นพระราชพิธีสองพิธีรวมกันครับคือพระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์อย่างหนึ่งซึ่งประกอบพระราชพิธีในวันแรกในพระอุโบสถของวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ
ราชินีทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นการพระราชพิธีพืชมงคลที่จะมีการปฏิบัติกันในวันแรกของการประกอบพระราชพิธีดังกล่าวค่ะ
ซึ่งเป็นพิธีสงฆ์นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เองจะเป็นพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญอันเป็นพิธีพราหมณ์ ซึ่งจะประกอบพิธีในวันรุ่งขึ้นนะครับซึ่งก็คือวันนี้ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงซึ่งคุณผู้ชมก็จะได้ติดตามบรรยากาศสด ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะครับ ทรงเป็นประธานในพระราชพิธีวันนี้นะครับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญอย่างที่เรียนกับคุณผู้ชมว่าจะเป็นพิธีพราหมณ์นะครับ สำหรับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั้นเป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณครับตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีซึ่งในสมัยนั้นพระมหากษัตริย์ไม่ได้ลงมือไถนาเองนะครับแต่เพียงเสด็จไปเป็นองค์ประธานในพระราชพิธีเท่านั้นครั้นต่อมาถึงในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับพระมหากษัตริย์ไม่ได้เสด็จไปเป็นองค์ประธานเหมือนกับสมัยกรุงสุโขทัยแต่ว่าจะทรงจำศีลเงียบเป็นเวลาสามวันและจะมอบอาญาสิทธิ์ให้กับเจ้าพระยาจันทกุมารเป็นผู้แทนพระองค์โดยทรงทำเหมือนอย่างออกอำนาจจากกษัตริย์ซึ่งวิธีนี้ได้ใช้ตลอดมาจนถึงปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาครับครั้นต่อมาในถึงสมัยรัตนโกสินทร์ได้มีการประกอบพระราชพิธีนี้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง แต่ผู้ทำการแรกนาเปลี่ยนเป็นเจ้าพระยาพลเทพ คู่กันกับการยืนชิงช้า แต่พอถึงรัชกาลที่สามให้ถือว่าผู้ใดยืนชิงช้าผู้นั้นเป็นผู้แรกนา ในสมัยรัชกาลที่สี่ครับได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดให้มีพิธีสงฆ์เพิ่มขึ้นในพระราชพิธีต่างๆ ดังนั้นพระราชพิธีพืชมงคลจึงได้เริ่มมีมาขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โดยได้จัดรวมกันนะครับกับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ จึงมีชื่อเรียกรวมกันว่าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั่นเองครับ
สำหรับฤกษ์ในพิธีไถหว่านจะอยู่ที่ระหว่างเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีถึง เก้านาฬิกาเก้านาทีนะคะ สำหรับพิธีพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั้น เป็นพระราชพิธีที่ทำขึ้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรนะคะ เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่มีประชาชนประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังเป็นพระราชพิธีที่สะท้อนให้เห็นถึงคติความเชื่อพิธีกรรมเกี่ยวกับการเพาะปลูก ภาพสะท้อนของสังคมที่มี ประชาชน และเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับราษฎรค่ะ หลังจากที่พระยาแรกนาได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายบังคมแล้วนะคะ หลังจากนี้ จะยาตราขบวนไปที่ลานแรกนา
คุณแก้ว
จะเป็นยังไงพืชพันธุ์ธัญญาหารเศรษฐกงเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะวันนี้เปิดคำทำนายวันพืชมงคลพระโคกินอะไรจากเจ็ดสิ่งนะคะ พร้อมกับความหมายเสี่ยงทายคำพยากรณ์จากผ้านุ่งด้วย ซึ่งการทำนายผ้านุ่งค่ะ พระยาแรกนาจะตั้งสัตยาธิสถานหยิบเป็นผ้าลาย ซึ่งมีด้วยกันสามผืน คือมีหกคืบห้าคืบ และสี่คืบ ผ้านุ่งนี้ค่ะ จะวางเรียงบนโตก มีผ้าคลุม เพื่อให้พระยาแรกนาขวัญเนี่ยหยิบ ถ้าหยิบได้ผืนใดก็จะมีคำทำนายไปตามกันคือในซึ่งในปีนี้นะคะ การเสี่ยงทายคำพยากรณ์จากผ้านุ่งของพระยาแรกนาได้ผ้าห้าคืบทำนายว่าน้ำในปีนี้จะมีปริมาณพอดี ข้าวกล้าในนาจะได้ผลบริบูรณ์ และพลาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดีค่ะ ขณะที่การเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโคนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยข้าวเปลือก ข้าวโพด ถั่ว เป็นถั่วเขียวค่ะมีงา
ครับ
มีเหล้า มีน้ำ แล้วก็หญ้า ซึ่งในปีนี้พระโคกินน้ำแล้วก็หญ้า พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร พร้อมด้วยธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหาร จะอุดมสมบูรณ์ดี ส่วนความหมายการกินเหล้า การคมนาคมสะดวกยิ่งขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ครับเอาละครับก็เป็นทิศทางที่ดีนะ ถ้าดูตามคำทำนายอันนี้เห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะ พอหลังเสร็จพิธีนะคะ
นี่
นี่ทุกคนก็จะมาเก็บข้าวเมล็ดข้าวที่หว่านนะคะในพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในปีนี้
ครับ